ลูกค้าได้แล้วค่ะ
ครับสักครู่นะครับรับอะไรดีครับมีอาหารตามสั่งแล้วก็มีน้ำชา
ค่ะคุณลูกค้าอันนี้มีเครื่องดื่มนะคะ
ต้อมช่วยเสิร์ฟมั่งก็ได้นะลูกเล่นเกมอยู่ได้ทั้งวัน
เดี๋ยวนะพ่อใกล้ชนะแล้ว
ใช้ทีไรเดี่ยวทุกทีเลยอ่ะ
โหแม่บ่นอยู่ได้แพ้แล้วเนี่ย
มันจะมากไปแล้วนะถ้าไม่ช่วยพ่อกับแม่เนี่ยก็ไปไกลๆเลยอยู่ก็เกะกะตาเนี่ย
โอ้
เฮ้ย
กุ้มใจจังเลยอ่ะพี่ ต่อไปเนี่ยไม่รู้ว่าไอ้ต้อมมันจะเป็นยังไงเนอะวันๆเนี่ยมันเอาแต่เล่นเกมอ่ะ
นั่นน่ะสิแม่
พ่อ
ฮะ
ตำรวจมามากับไอ้ต้อมพ่อ
ฮะ เฮ้ยไปแม่ต้อม อะไรกันเนี่ยออกไปแป๊บเดียวก็ก่อเรื่องซะแล้วงานก็ไม่ช่วยยังหาความซวยมาให้พ่อกับแม่อีก
แกยังเด็กอะค่ะแกไม่ทันคิดหรอกค่ะ
ใจเย็นนะครับผมลูกของคุณน้าคิดแล้วถึงทำนะครับ
พี่คิดแล้วด้วยเวรกรรม
ก็ตัวเล็กเล่าไปเมื่อกี้เราทำอะไรมา
ผมเก็บกระเป๋าตังค์ได้ครับในนั้นมีเงินอยู่เพียบเลยแต่ผมไม่เอาหรอกครับผมคิดถึงพ่อแม่ที่ทำงานแทบตายโดยไม่โกงลูกค้าสักบาทผมเลยเก็บกระเป๋าตังค์นั้นไปคืนให้คุณตำรวจครับ
ถ้ายังไงต้องขอชื่นชมคุณน้าทั้งสองคนมากนะครับที่อบรมสั่งสอนลูกมาได้ดีจริงๆครับถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในสังคมมากเลยนะครับ
อ้าวน้องตีโอ้สวัสดีสวัสดีใกล้จะเลือกตั้งแล้วนะอยากจะรบกวนหน่อยนะคืออยากจะให้ช่วยเลือกญาติน้าสักเบอร์หนึ่งน้ามีค่าเสียเวลาให้ด้วยนะเนี่ยบ้านน้องตีเนี่ยมีสองสิทธิ์นะก็ได้สองเด้งเลยนี่น้าเตรียมมาให้แล้วสองเด้งเลยรับเออรับไปสิรับไปสิ
อ้าวสองสวัสดีครับ ไม่ไม่ดีกว่าครับเลือกตั้งมันเป็นหน้าที่อยู่แล้วยังไงก็ไม่เสียเวลาครับแล้วผมก็ไม่ขายเสียงด้วยขอเลือกผู้แทนที่ดีๆที่ไม่ซื้อสิทธิ์เข้าไปเป็นตัวแทนเพื่อพัฒนาท้องถิ่นของเราดีกว่าครับ
นะเออเอาเถอะรับไปเถอะรับไปเถอะนะคนกันเองแหละ
<laughs> ไม่ละครับ
โหช่วยเหลือนิดนิดหน่อยหน่อยก็ไม่ได้
เฮ้ย
รับได้ไงถ้ารับแล้วก็อายลูกชายแย่เลย
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ ธันวาคมนี้ อย่าลืมออกไปใช้สิทธิ์ลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.และสมาชิกอบจ.เท่านี้ผู้แทนคุณภาพก็พร้อมเข้ามาพัฒนาจังหวัดของพวกเรากันแล้วนะครับ เลือกตั้งท้องถิ่นร่วมกันใช้สิทธิ์อย่างสุจริตโปร่งใส